สวัสดีครับ เราจะรีวิวเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Black and Decker นะครับเป็นของอเมริกานะครับ ตัวนี้นะครับคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับกินไฟอยู่ที่300 วัตต์นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 2.2 กิโลกรัมนะครับส่วนสายเคเบิลก็คือสายตรงนี้นะครับยาวอยู่ที่6 เมตรนะครับสามารถเสียบปลั๊กได้นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่านะครับสามารถเลื่อนครับยืดหดได้ขึ้นอยู่กับการใช้งานผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นบริเวณใส่สายเอ็นนะครับตรงนี้จะเป็นเครื่องตัดหญ้าสำหรับสายเอ็นโดยเฉพาะนะครับ เรามาแกะดูนะครับแค่กดปุ่มนะครับแล้วก็คลายครับ ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นสายเอ็นได้นะครับถ้าเวลาใส่ก็คือ กด แล้วก็กดแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้นะครับมีระบบความปลอดภัยตรงที่สวิตช์นะครับจะเห็นว่าสวิตช์จะมีอยู่2ปุ่มนะครับ ถ้าเกิดการใช้งานนะครับกดเฉพาะปุ่มเราต้องกดปุ่ม2ปุ่มพร้อมกันครับถึงจะใช้งานได้ ถ้าเกิดกดปุ่มนี้ปุ่มเดียว ก็จะไม่ทำงานหรือว่ากดปุ่มนี้ปุ่มเดียวก็จะไม่ทำงานต้องกดพร้อมกันเป็น safety switch นะครับส่วนสายไฟนะครับก็จะเห็นว่านะครับก็จะมีตัวล็อกสายไฟให้ครับเพื่อป้องกันสายไฟขาดครับวิธีการใช้งานก็คือ เราม้วนสายไฟนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงลงมา ให้อยู่ในลักษณะนี้ตรงนี้ก็จะล็อกสายไฟแน่น ไม่ให้สายไฟขาดได้นะครับต่อไปเราไปดูการใช้งานดูนะครับ
ถอยมาเดินมาข้างหน้ากันก็
อ้าว